โอเคค่ะ หลังจากที่รู้จักกราฟแล้วก็รู้จักการดูว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดแล้วนะคะ มีอีกอันนึงที่สำคัญมากในเรื่องลอการิทึม แล้วก็เป็นตัววัดว่าเราจะแก้โจทย์ล็อกได้หรือเปล่านะคะ ก็คือสมบัติของล็อกนี่แหละนะคะ มีสมบัติอยู่เยอะมากเลย เจ็ด ข้อ ซึ่ง เจ็ด ข้อนี้ต้องจำได้ทั้งหมดด้วยเนาะ สมบัติต่างๆพวกนี้ใช้ตลอดนะคะ ไม่ว่าเราจะแก้สมการล็อกแบบใดก็ตาม ถ้ารู้สมบัติปุ๊บแก้ได้ ถ้าไม่รู้ก็จะแก้ไม่ได้นั่นเอง มีสมบัติ เจ็ด ข้ออะไรบ้าง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อันนี้ค่ะ จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย เดี๋ยวมาลองดูกันนะ อันแรกค่ะ ข้อหนึ่ง ล็อก m คูณ n นี่ เขียนติดกันคือคูณ จำได้ไหม ล็อก m คูณ n ฐาน a นะคะ เขาบอกว่าล็อกผลคูณเนี่ย จะเท่ากับล็อกผลบวกนะคะ ล็อกของ m คูณ n ฐาน a เท่ากับล็อก m ฐาน a บวกล็อก n ฐาน a ค่ะ อ่า มีประโยชน์ตอนไหนนะคะ มีประโยชน์ตอนที่เราจะกระจายล็อก สมมุติเช่น เรามีล็อกสองคูณสามฐานสองนะคะ เราไม่ชอบให้มันเป็นสองคูณสาม เราอยากกระจายให้มันเป็นผลบวก ก็ทำได้คือ เราจะได้กลายเป็นล็อกสองฐานสองบวกล็อกสามฐานสอง อันนี้ทำได้นะคะ กระจายได้ ใช้สมบัติข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ล็อกผลคูณเท่ากับล็อกผลบวก อ่ะ จำแบบนี้ แล้วอันนี้ก็เหมือนกัน ล็อกสี่คูณเก้าฐานสาม กระจายเป็นผลบวก ก็จะกลายเป็นล็อกสี่ฐานสามบวกล็อกเก้าฐานสาม แบบนี้นะคะ ไม่งงเนาะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ เมื่อกี้ล็อกผลคูณใช่ไหม ข้อที่สองจะเป็นล็อกผลหารค่ะ ล็อก m ส่วน n ฐาน a นะคะ จะกระจายเป็นผลลบก็คือล็อก m ฐาน a ลบล็อก n ฐาน a นะคะ ทำได้ แต่ว่าฐานต้องเป็นตัวเท่ากันนะ ต้องเป็นฐาน a เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ล็อกห้าฐาน อ่า ล็อกห้าส่วนสองฐานสองใช่ไหม ล็อกผลหารเท่ากับล็อกผลต่าง อ่า กลายเป็นล็อกห้าฐานสองลบกับล็อกสองฐานสองนั่นเอง เวลาตั้งนะคะ ตัวตั้งกับตัวลบเนาะ ตัวตั้งจะเป็นตัวเศษนะคะ ก็คือห้าเนาะ ส่วนตัวลบนะคะ ก็จะเป็นส่วนก็คือสองนะ อย่าตั้งสลับกันนะคะ เนาะต้องเป็น ตัวตั้งกับตัวลบนะคะ ต้องตามนี้ก็คือข้างบนลบข้างล่างนะคะ เช่นกันกับตัวนี้ ล็อก แปดส่วนสามฐานสามนะคะ เขียนกระจายเป็นผลลบก็จะกลายเป็นล็อก แปดฐานสามลบล็อกสามฐานสามเขียนแบบนี้นะคะ log นะ โอเคนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อมาในทางกลับกัน ในเมื่อมันเป็นสมการที่มีเครื่องหมายเท่ากับเนาะ ไม่ว่าเราจะทำจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายค่าต้องได้เท่าเดิมนะคะ นี่ เรามีล็อกผลลบอยู่ เห็นไหม ล็อกสิบสองฐานสามลบล็อกสามฐานสามนะคะ จากผลลบตัวนี้ ก็สามารถเขียนให้เป็นผลหารได้นะคะ กลายเป็นล็อกอะไร สิบสองส่วนสามฐานสามก็ทำได้นะคะ จากลบเขียนเป็นหาร จากหารเขียนเป็นลบทำได้สลับกัน อ่ะ หนึ่ง สอง ผ่านไป อันนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ ผลหารกับผลลบ ผลคูณกับผลบวก นี่ สองอันนี้ผ่านแล้ว ต่อมาสมบัติข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่า ล็อก m ยกกำลัง k ฐาน a นะคะ สามารถย้ายเลขชี้กำลัง k ตัวนี้ค่ะ เลื่อนมาข้างหน้าปึ๊บ เป็นตัวคูณได้ กลายเป็น k ล็อก m ฐาน a นะมาได้นะคะ โยงเส้นไว้ให้ k ตัวนี้นะคะ เคลื่อนมาอยู่ข้างหน้า กลายเป็นตัวนี้ ยกตัวอย่างเช่น ล็อกห้ากำลังสามฐานสองเลขชี้กำลังตัวนี้เนาะ เคลื่อนมาได้นะคะ มาอยู่ข้างหน้า ฟึบกลายเป็นอะไรคะ สามล็อกห้าฐานสอง ทำได้ เช่นกันกับอันนี้ ล็อกสี่กำลังลบสองฐานสี่ลบสองตัวนี้เคลื่อนมาข้างหน้าค่ะ กลายเป็นลบสองล็อกสี่ฐานสี่ จบ นะคะ ในทางกลับกัน ตัวนี้สามล็อกห้าฐานสอง สามอยู่ข้างหน้าตัวนี้ เคลื่อนกลับก็ได้นะคะ เนาะนอกจากจะเคลื่อนมาแล้วมันก็ต้องเคลื่อนกลับได้ด้วย เพราะมัน คือเครื่องหมายเท่ากับไง มันคือสมการเนาะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ย้ายมันกลับคืนนะคะ สามตัวนี้ย้ายกลับไปกลายเป็นล็อก ห้าฐานสองกำลัง นี่สาม ปึ๊บ นะคะตัว G นะ ปึ๊บ อย่างนี้ โอเค ผ่านไปข้อที่สาม ข้อนี้จริงๆข้อสามใช้บ่อยจริงๆนะคะ อ่ะ ดอกจันไว้สองอัน อันนี้ใช้บ่อยมากนะคะ เลขชี้กำลังเคลื่อนไปเคลื่อนมา แล้วก็อันที่สี่นะคะ log a ฐาน a log a แล้วฐาน a เหมือนเหมือนกันเนี่ย เขาบอกว่าจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอค่ะ อ่า เพราะฉะนั้น a จะเป็นอะไรก็ได้เนาะ ถ้าฐานเหมือนกันนะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง เช่น log สองฐานสองค่ะ มีค่าเป็นหนึ่งเสมอ ปึ๊บ log สี่ฐานสี่ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอเช่นกันนะคะ ข้อสี่ ต่อมาข้อที่ห้า log หนึ่งฐาน a อืม ถ้า log หนึ่งเมื่อไหร่นะคะ ไม่ว่าฐานจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะ จะมีค่าเป็นศูนย์เสมอ เช่น log หนึ่งฐานสองนะคะ มีค่าเป็นศูนย์ log หนึ่งฐานสี่ก็มีค่าเป็นศูนย์เช่นกัน เนาะ ถัดมาสมบัติข้อที่หกจะมีความคล้ายคลึงกับข้อที่สามมากๆ โยงเส้นไว้คู่กัน อ่า เพราะถ้าเกิดฐานดันเป็นเลขยกกำลังขึ้นมานะคะ เช่น log m ฐาน a กำลัง k ตัวเลขชี้กำลัง k เนี่ย ก็คือเป็นเลขชี้กำลังของฐาน เนาะ เวลาเราจะเคลื่อนมาข้างหน้านะคะ เคลื่อนมาได้แต่ต้องอยู่ในรูปของเศษส่วน ต้องเป็นหนึ่งส่วน k เนาะ อ่า เนี่ยค่ะ k ตัวเนี้ยค่ะ โดนเคลื่อนมา แต่ว่าเคลื่อนมาอยู่ข้างล่าง เนาะ เป็นหนึ่งส่วน k กลายเป็นหนึ่งส่วน k log m ฐาน a แทนนะคะ เช่น log สามฐานสองกำลังสอง เลขชี้กำลังตัวนี้เคลื่อนมาข้างหน้าได้ แต่ต้องเป็นในรูปของเศษส่วนนะคะ ต้องเป็นหนึ่งส่วนสอง log สามฐานสอง แบบนี้ เช่นกันกับตัวนี้ log สี่ฐานสามกำลังลบสอง ลบสองก็ต้องเคลื่อนมาข้างหน้า แต่ต้องเป็นหนึ่งส่วนลบสองนะคะ หนึ่งส่วนลบสอง log สี่ฐานสาม แบบนี้ สมบัติข้อสุดท้ายก็คือข้อที่เจ็ดนะคะ log m ฐาน a ตัว m กับตัว a สามารถสลับที่ได้นะคะ เปลี่ยนจากฐาน a ให้เป็นฐาน m ก็ได้ แต่ต้องเขียนในรูปของเศษส่วน log m ฐาน a จะเท่ากับหนึ่งส่วน log a ฐาน m เห็นไหมคะ m กับ a สลับที่กันอยู่นะ นี่นะคะ เขียนในรูปของ หนึ่ง ส่วน a ฐาน m นะคะ เช่น ล็อกสอง เออ ล็อกสามฐานสองใช่ไหม เราอยากเปลี่ยนฐานไม่เอาฐานสอง อยากเปลี่ยนเป็นฐานสาม ก็ทำได้ก็ต้องกลายเป็น หนึ่ง ส่วนล็อกสองฐานสาม นั่นเองเนาะ เช่นเดียวกันกับล็อกสี่ฐานสิบหกนะคะ เปลี่ยนเป็น หนึ่ง ส่วนล็อกสิบหกฐานสี่ก็ได้นะคะ โอเค สมบัติเจ็ดข้อนี้นะคะ ต้องจำให้ได้เนาะ ข้อหนึ่ง ล็อกผลคูณเท่ากับล็อกผลบวก ข้อสอง ล็อกผลหารเท่ากับล็อกผลต่างนะคะ ส่วนข้อสาม เลขชี้กำลัง ส่วนข้อสี่ ข้อห้า อันนี้จำไม่ยาก ข้อหก ได้ ข้อเจ็ด ได้ โอเคนะคะ